น้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ สวดตามนี้ฝันดีแน่นอน คาถาขอนิมิตขอโชคลาภ ตำรับหลวงปู่หมุน และหลวงพ่อกวย เชื่อท่านใดได้สวดก่อนนอนจะฝันดี ฝันเห็นปริศนานำพาโชคลาภ ความฝันนำมาซึ่งลางบอกเหตุในลักษณะต่างๆ เช่น ลางบอกเหตุแห่งโชคลาภที่หลายคนปรารถนา แต่ทุกคนย่อมไม่สามารถบังคับให้ฝันแล้วมีโชคดังใจได้ จึงต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรโดยวิธีการต่างๆ บันดาลให้ฝันมีโชคลาภ หนึ่งในนั้นก็คือคาถาขอนิมิตของพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง อันเป็นที่เคารพศรัทธาของสานุศิษย์ คือหลวงปู่หมุนทิตสีโล แห่งวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษ และหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ทั้งสองท่านต่างเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมตตาสงเคราะห์ญาติโยมมาโดยตลอดเวลา แม้วันนี้ท่านละสังขารไปนานแล้ว แต่ด้วยคุณบารมีของหลวงปู่หมุน และหลวงพ่อกวย ทำให้ญาติโยมต่างเคารพศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ในขณะเดียวกัน ทั้งสองท่านยังมากด้วยวิชาอาคม ที่เป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป มาจนถึงปัจจุบันนี้ ศาสตร์วิชาของท่านก็ใช้ได้ผลเป็นอย่างดี เช่น คาถาขอนิมิตขอโชคลาภ คาถาขอนิมิตขอโชคลาภนี้ เชื่อว่าหากท่านใดได้สวดภาวนาทุกคืนก่อนนอนแล้ว จะฝันดี ฝันเห็นปริศนานำพาโชคลาภ คาถาขอนิมิตจากหลวงปู่หมุนทิตสีโล ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และหลวงปู่หมุนทิตสีโล ระลึกถึงคุณของบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย เทพยดาทั้งหลาย ที่เป็นมิตรเป็นสหายกัน เคยเป็นญาติมิตรกันมาแต่ปางก่อน ระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำมาแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัวกูลูกพระพุทธองค์ ครูประสิทธิ์ ครูธุดงค์ องอาจไม่ประมาทครู พบรอยก้มดู เจอครูก้มกราบไหว้ อิมะมะมามา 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 ลูกขอกราบหลวงปู่หมุนทิตสีโล ด้วยใจเคารพเทิดทูนครูบาอาจารย์ พระคาถานี้เป็นคาถาสวดบูชาระลึกถึงหลวงปู่หมุน และหลวงปู่ท่านมักจะใช้ประสิทธิ์วัตถุมงคลให้แก่ลูกศิษย์เสมอ ท่านที่บูชารูปหล่อของหลวงปู่หมุน ขอแนะนำคาถาบูชาและวิธีบูชาดังนี้ ในการบูชาครั้งแรกให้จัดหมากพลูพร้อมด้วยพวงมาลัยมาลิสดมาบูชา เพื่อขอด้วยความสวัสดีมงคล มีความสมบูรณ์พูนสุข คุ้มครองลูกหลานให้ประสบแต่สิ่งที่ดีงาม มีโชคลาภ เป็นมหานิยม ขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆต่อไป ก่อนจุดธูปบูชาหลวงปู่หมุน ให้นำธูปเก้าดอกมากำไว้ในมือเพื่อเสกธูปด้วยมนต์จินดามณีเรียกทรัพย์ มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มานิมา จิตตังวา บุพพังวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา มะมะโนวา พรหมาโนวา อิทธิวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชาวา เอหิ เอหิ ปูชิตา อะหัง วันทามิสัพพทา ให้ว่าเจ็ดจบและอธิษฐานตามความปรารถนา จากนั้นพึงสวดมนต์ด้วยบทพระคาถาจินดามณีเพื่อเรียกโชคลาภ การค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง มีเมตตามหานิยมในตัวเอง บทคาถานี้คาถาจินดามณีเรียกหัวใจคน อิติปิโสภควา พุทโธภควาติ พุทธังปูเชมิ สวากขาโต วินยูหิติ สังฆังปูเชมิ พุทโธนะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ มะอะอุ เมตตาจะมหาราชปุตตี ราชปุตตาสัมมนา สัมมณี พรามณี พรามนา ทาสี ทาสา สัพพะสิเนหา จะปูชิโต สัพพสุขังจะมหาลาภังภวันตุเม สัพพะโกรธังวินาศสันติ ต่อไปก็ขึ้นด้วยธัมโมนะเมตตา และสุดท้ายก็สังโฆนะเมตตา พระคาถาขอนิมิตโชคลาภจากหลวงปู่หมุนทิตะสีโล นะมะพะทะ อิติอรหัง อุทะปาทิยานัง พุทธนิมิตตัง อุปปันนัง โหติ พระคาถานี้ใช้ภาวนาเพื่อให้เห็นเป็นตัวเลข หรือนิมิตมาบังเกิดให้ปรากฏในจักขุทวาร มโนทวาร ถ้าหากไม่ปรากฏให้เห็น ก็จะฝันเห็น หรือจะอธิษฐานภาวนาขอนิมิตก็ได้ ตามความปรารถนา สัพพสุขัง จะมหาลาภัง ภวันตุเม สัพพโกรธัง วินาศสันติ สังโฆนะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ มะอะอุ เมตตา จะมหาราชปุตตี ราชปุตตา สัมมนา จากนั้นก่อนนอนก็ให้ระลึกถึงหลวงปู่หมุน และบุรพาจารย์ของท่าน แล้วภาวนาไปจนกว่าจะหลับดังนี้ พุทโธ พระอรหัง พุทธนิมิตตัง อิติ พระคาถานี้ภาวนาก่อนเข้านอน ถึงแม้จะมีเหตุภัยอันตราย ก็บันดาลให้รู้ ทั้งเกิดสวัสดีมงคล ทั้งเทพเจ้าคุ้มครองรักษา และเกิดลาภสักการะมาก ด้วยต้องการประสงค์สิ่งใด ให้ภาวนาพระคาถาดังนี้ เพื่อขอนิมิตฝันจะปรากฏให้เห็น ด้วยเดชะบุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่หมุน คาถาขอนิมิตของหลวงพ่อกวยชุตินทโร จังหวัดชัยนาท ก่อนว่าพระคาถาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วสวดภาวนา พุทโธ พระอรหัง พุทธนิมิตตัง อิติ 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 ให้สวดภาวนาตั้งแต่ก่อนนอนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหลับ สำหรับคาถาขอนิมิตขอโชคลาภนั้น ถือว่าเป็นคาถาที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ แต่สำหรับการให้ผลของพระคาถาก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย โดยเฉพาะตัวผู้สวดท่องคาถาเอง คือต้องมีความศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ จิตนิ่งเป็นสมาธิในระหว่างการสวดพระคาถา และบุญกุศลที่ประกอบมาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน หากถึงเวลาให้ผลแล้วก็จะเกิดนิมิตเห็นโชคลาภ โดยอาจเห็นเป็นตัวเลขชัดเจน หรือปริศนาให้ถอดรหัส แต่จะถอดได้ตรงหรือไม่ ก็สุดแล้วแต่ดวงของคนคนนั้น ซึ่งมีหลายคนใช้คาถานี้แล้วเห็นผล ต้องลองพิสูจน์กัน ความฝันหลายคนก็เชื่อว่า ความฝันนั้นก็คือลางบอกเหตุ ไม่ว่าจะเป็นลางเตือน ลางดี ลางร้าย หรือคุณกำลังมีโชคลาภ หากท่านใดฝันเห็นสิบสิ่งเหล่านี้ คนโบราณมีความเชื่อว่า คุณกำลังจะเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ลองมาติดตามรับฟังค่ะ หนึ่ง หากฝันว่าได้เห็นทองคำ หากฝันว่าได้เห็นทองคำ สร้อย กำไล แหวน เข็มขัดที่เป็นทองคำ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นฝันที่บอกโชคที่ดี เป็นฝันบอกโชคที่มีความแม่นยำมากทีเดียว เป็นฝันที่เป็นมงคลแก่ตัวผู้ฝันเป็นอย่างมาก และเชื่อกันว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต สอง หากฝันว่าได้เห็นอวัยวะลับของผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นฝันที่มีความแม่นยำ ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต แต่ท่านว่าห้ามไปเล่าความฝันให้ใครฟัง เพราะจะทำให้โชคลาภที่ควรจะได้หายไปกับตา สาม หากฝันเห็นปลาหรือฝันว่าได้จับปลา ความฝันนี้เป็นความฝันที่แม่นยำที่สุด ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า หากฝันเห็นปลาจะมีโชคลาภมากน้อย ตามจำนวนและขนาดของปลาที่เราจับได้ สี่ หากฝันว่าได้เห็นโรคเรื้อน หรือมีแผลผุพองตามร่างกาย ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้จะบอกเหตุให้เรารู้ว่ามีผู้นำโชคลาภมาให้ เป็นฝันที่มีความแม่นยำ เชื่อถือกันมาแต่ครั้งโบราณ ยิ่งแผลผุพองเน่า ยิ่งจะมีโชคลาภ ห้า ฝันเห็นกุ้งปูหอย ก็ถือว่าเป็นฝันดี ตามตำราทำนายฝัน ได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต มากน้อย ตามปริมาณกุ้งปูหอยที่เราจับได้ หก หากฝันว่าเห็นคนตายหรือซากศพที่เน่าเปื่อย โลงศพงานศพ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นความฝันบอกโชคที่แปลกประหลาดพอสมควร เพราะฝันเรื่องนี้น่าหวาดกลัว แต่กลับกลายจะทำให้ผู้ฝันมีโชคมาก เป็นความฝันที่เชื่อถือมาแต่โบราณ ว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต เจ็ด ฝันเห็นกบ ฝันว่าได้จับกบจำนวนมาก หรือได้ยินเสียงกบ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภ ส่วนจะมากหรือน้อย ให้ดูที่จำนวนกบที่เราจับได้ หรือปริมาณเสียงกบที่ร้องว่ามากน้อยแค่ไหน แปด ฝันว่าได้เห็นพญานาค มังกร หรืองูใหญ่ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้บอกว่าผู้ฝันจะมีโชคก้อนโต เป็นฝันที่เชื่อถือกันมาแต่โบราณ มีความแม่นยำ เก้า ฝันว่าได้เห็นนก หรือว่าสัตว์ปีก หากฝันว่าได้จับหรือบินเข้ามาหา ตามตำราทำนายฝันว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภเข้ามาหาถึงเรือนชาน และสิบ ฝันเห็นไก่ หรือฝันว่าได้จับไก่มาไว้ในเล้า หรือว่าเอามาปรุงเป็นอาหาร ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่าจะมีผู้นำโชคลาภมาให้ถึงที่บ้าน คนแปลกหน้าจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ